ได้คำเดียวว่ากะเพรากระจาย
กระจายละหนึ่ง
ใครอ่ะ
ใครวะเนี่ย
วัยรุ่น Y2K
ใช่ Y2K ละหนึ่ง
รู้จักเปล่าเราสองคนคือวัยรุ่นคำสร้อยเว้ย
ไม่เชื่อว่าเป็นวัยรุ่นคำสร้อย
โชว์คำสร้อยดิ
แก้วตา หันมาฟังพี่จะบอก
อันนั้นมนต์สิทธิ์
อ้าวมนต์สิทธิ์ละหนึ่ง คำสร้อยละหนึ่งไงไม่เข้าใจหรอก
คำสร้อยอ่ะกะเพรากระจาย
คุณรู้จักไหมวัยรุ่น Y2K 1 2 3นี่ทำเป็นไหมวัยรุ่น Y2K อ่ะวัยรุ่น Y2K
นี่ไงเลยแล้วก็แลบลิ้นอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย ไม่ใช่ เอางี้
อ๋อ คุณทำดิ
เอ
Y2K เบียร์2 ขวด บ้าบอทำเป็นป่ะ
Y2K มันชงมันเชยหมดแล้ว
นี่คือวัยรุ่นคำสร้อยเว้ยเฮ้ย พวกฉันคือนี่ของจงของจริง
อุ้ยตายแล้วคุณพูดเธอบอกมาสิ
โหลยถ้อยอะโหลยถ้อยอะ
น่ารักแล้วหนึ่ง
มันชงมันใช่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ work อะนะคือแบบมันไม่ได้อะมันไม่โอแล้วหนึ่งเลยอะ
คือแบบ
แต่งตัวดูแบบไม่ทงไม่เท่อะดูไม่แบบไม่กระปี้กระเป๋าอะโอ้ยไอ้กระโปรง
พอแล้ว ดูสิพูดซะน่าเกลียดเชียว